สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวโสโครกที่พยายามจะหาคอนเทนต์เกาะทุกรูปแบบเอาเรื่องไปเล่าพูด8นาทีขอให้วนๆเวียนๆได้8นาทีก็เอาค่ะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้ขาหมูโสโครก
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เวรกรรมมันมีจริงนะครับ FC ครับ โอ้โหนายซี เวรกรรมมันมีจริงไงไหมครับ โอ้วุ่นวายไปหมดนะครับฟ้องกันอีกแล้วนะครับนะครับ ฟ้องอีกแล้วนะครับ
นี่ค่ะไอ้ขาหมูเอาเรื่องประเด็นที่กกอกวันนี้ที่เป็นเรื่องคอมเมนต์ของสาวิตรีแล้วก็มีการช่องพ่อน้อง โดยโจ้34บอกว่าจะไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันและแม่น้องก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นฉันก็เหมือนกันเพราะทำให้ฉันเสื่อมเสีย ไอ้ขาหมูก็จับมาเป็นประเด็นค่ะแล้วทั้ง8นาทีจะพูดอยู่แค่นี้ เวรกรรมมันมีจริงนะครับเวรกรรมมันมีจริงนะครับถ้าการที่เขา หย่ากันแยกทางกันมันเกิดจากเวรกรรม แล้วที่เมียคุณถีบหัวส่งคุณออกมาล่ะ แล้วเมียก็ทิ้งลูกด้วย ไปอยู่ที่พัทยา เวรกรรมมันมีจริงใช่ไหม คุณถึงต้องโดน ถีบหัวส่งออกจากนาโดนเมียถีบหัวส่ง ต้องแยกทางกับลูกกับเมีย ลูกสองคนของคุณกลายเป็นลูกกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่ก็ทิ้งไปทางหนึ่งพ่อก็ไปอีกทางหนึ่ง เวรกรรมมันมีจริงใช่ไหม ที่คุณทำอะไรไว้กับคดีที่กกอก ใช่หรือเปล่า
ฟ้องกันแล้วนะครับ ไม่รู้จะอะไรกันนะชีวิต ก็ ถูกกันผิดก็ว่าไปเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะครับ
ไอ้โสโครกตัวนี้กับไอ้ไหลนี่นะคะ หน้าด้านหน้ามึนไม่ต่างกันเลย ฟ้องกันแล้วนะครับฟ้องกันแล้วนะครับใครผิดใครถูกก็ว่าไปเรื่องนี้นาทีจะไม่ยุ่งอ๋อนี่ไม่ยุ่งแล้วใช่ไหม เอาเข้ามาพูด8นาทีวนเวียนอยู่แค่นี้เวรกรรมมีจริงครับฟ้องกันแล้วครับเรื่องนี้นาทีจะไม่ยุ่งเวรกรรมมีจริงครับฟ้องกันแล้วครับเรื่องนี้นาทีจะไม่ยุ่งนี่ขนาดมึงไม่ยุ่งเนาะมึงยังเอาเข้ามาเป็นคอนเทนต์ หน้าด้านเนาะ หน้าด้านมาก
สุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่า นะครับสุดท้ายผู้หญิงก็เป็นหมาหัวเน่า ก็สมควรนะครับเวรกรรมนะสมควรนะครับนี่ ถึงแล้วนะครับสุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่า คือ
แหม ไอ้นี่ก็เห็นไหมคะมันเหมือนไอ้ไหลไหม อย่างที่บอกนะไอ้คู่นี้มันเหมือนกันมากหน้าด้านแล้วก็งี่เง่าปัญญานิ่มเหมือนกันเลยค่ะ ไอ้ไหลนั่งด่าอีหนิงโอ้โห ขุดมาด่าสารพัดสารเพตัวมันทั้งนั้นเลย ล้วนๆไอ้นี่ก็เหมือนกันเวรกรรมมีจริงนะครับไปว่าเรื่องเขาเตียงหักเรื่องเขาแยกทางกันเรื่องเขาจะฟ้องกันเวรกรรมมีจริงตัวเองก็ถูกเมียถีบหัวส่งถูกไล่ออกจากนาสุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่าวันนี้อุตส่าห์พยายามทำคอนเทนต์เลียเขา มีใครมาบ้างล่ะมีเพื่อนคนไหนมาบ้าง ไอพิรชัดกับอิสระ แค่นั้นเอง สุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่า ไหนบอกจะให้ไอ้ไหลไปพาตาพายายไปไงจะได้กราบขอขมา ทำไมไม่ส่งค่าตั๋วเครื่องบินทำไมไม่ชวนเขาไปล่ะ เห็นไหมถ้าไม่ทำคอนเทนต์หนักจนเกินไปก็คงไม่โดนไอ้พวยแหกเอาขนาดนั้นหรอก
คุณไปคอมเมนต์คุณยังไม่ยอมรับเลยว่าคุณคอมเมนต์ถึงใครคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณคอมเมนต์อะไร นี่ผมพูดถึงเรื่องอะไรไม่รู้สินะผมพูดถึงเรื่องอะไรไม่รู้ นะครับ นี่นะครับ เวรกรรม ผมไม่ยุ่งหรอกนะครับเรื่องครอบครัว นะแต่ว่าผมอยากให้ซีรู้ว่านี่คือเวรกรรมนะครับ
นี่ขนาดไม่ยุ่งนะคะ ลงรายละเอียดลึกไปอีกว่าเป็นเรื่องคอมเมนต์คุณเป็นคอมเมนต์เนี่ยคุณต้องรู้อยู่แก่ใจคุณต้องยอมรับสิว่าคุณคอมเมนต์หมายถึงใครไปเสือกอะไรกับเขาไอ้ขาหมู มึงนั่งพูดเนี่ยมึงยังบอกว่านี่เป็นนิทานนะครับนี่เป็นนิทานนะครับแล้วไปเสือกอะไรกับเขา นี่แหละครับผมไม่ยุ่งหรอกผมไม่ยุ่งหรอกแต่อยากให้ FC รู้เวรกรรมมีจริง ทุกคนเห็นอยู่ค่ะเวรกรรมมันมีจริงเห็นสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยเป็นหมาหัวเน่าถูกเฉดหัวออกมาครอบครัวแตกแยกลูกกลายเป็นเด็กที่ต้องขาดทั้งพ่อขาดทั้งแม่เวรกรรมมีจริงเห็นไหมไอ้ขาหมูมึงเห็นหรือเปล่าว่าเวรกรรมมีจริง
ฟ้องไปฟ้องกันมา มันก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกครับทำไมไม่คุยกัน อันนี้แบ่งให้ฉันนะอันนี้ฉันเอานะอันนี้คุณให้ฉันไหม นะครับ คุณก็ต้องไป คุยกันให้มัน อย่างมันถูกต้อง มันไม่หันหน้าคุยกันนะ หรือนอนบนเตียงคุยกันก็ได้หรือมันนอนไม่ได้เตียงหักไปแล้วก็ไม่เป็นไรนอนคุยกันไป
ไอ้นี่มันตลกนะคะ มันเพิ่งพูดไปว่าเรื่องของผัวผัวเมียเมียเนี่ยอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวเขาดีกันแล้วเราจะเป็นหมานี่มาบอกว่าจะไปฟ้องกันทำไมล่ะทำไมไม่นอนคุยกันจะแบ่งอะไรก็ว่าไป กำลังพูดถึงตัวเองกับเมียหรือเปล่า ทำไมไม่คุยกัน ทำไมไม่คุยกัน กับอีกแค่เรื่องที่อยากจะทำ YouTube ถึงขั้นต้องเลิกกับเมีย ไปไปมามาเมียไม่ให้กินโค้กเมียจะให้ไปตัดกระเพาะนั่นโน่นนี่ค่อยๆออกมาเล่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตกลงมึงกับเมียเลิกกันจริงหรือว่า เป็นคอนเทนต์ ถามจริงๆแล้วทำไม แม่ถึงทิ้งลูกไปอย่างนั้นทำไมอีเหล่าเกี้ยวไม่อยู่เลี้ยงลูกดูลูก กลายเป็นลูกมึงสองคนเนี่ยกลายเป็นเด็กขาดทั้งพ่อทั้งแม่ แม่ก็ไประเริงอยู่ทางนึงพ่อก็ไปสนุกอยู่อีกทางนึงคนที่เลี้ยงก็ต้องเป็นอาม่าแก่ๆทำไมไม่คุยกัน ใช่ไหม <laughs> เวรกรรมมีจริงครับผมก็โดนถูกไล่ออกจากนาครับผมก็เมียถีบหัวส่งออกจากบ้านครับผมก็เตียงหักเหมือนกันครับผมก็แยกทางกันครับทิ้งลูกกันทั้งสองคนแต่อย่าลืมว่าสาวิตรีเอาลูกไว้นะคะแต่เมียคุณเนี่ยสิ เลิกกับผัวแล้วทิ้งลูกไปเนี่ยเพราะอะไร
ปกติเรื่องเนี้ย ปกติเรื่องพวกนี้ไอ้เหยินเนี่ยส่งมาให้ผมนะ บอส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 ขับไปแจ้งความแล้วบอสผมก็จะฟาดเลยทีนี้ บอสบอสนะเมื่อก่อนไอ้เหยินนี่ก็ทำหน้าที่เนี้ยแต่ช่วงหลังนี่ผมไม่ได้ฟาดเขาเพราะว่า ไม่มีใครส่งข้อมูลไงเหยินมันไม่ส่งให้มันก็ดีนะก็สบายดีมันก็ไม่ฟาดฟันใคร นะแต่ผมอยากให้รู้ไว้ว่าเมื่อก่อนที่มันวุ่นวายเพราะเหยินนี่แหละ ที่เข้ามาบงการชีวิตผม โน่นนี่นั่นส่งคลิปเขามาให้ผมฟาดต่อ แต่ถ้าตอนนี้ถ้ามันดีผมอยู่นะ มันก็จะส่งคลิปมาให้ฟาด เชื่อผมดิ ทุกคนก็ มองผมไม่ดีแต่อย่างว่าแหละมันโทษใครไม่ได้แล้วสินะ โทษใครไม่ได้หรอกมันก็ต้องโทษตัวเองด้วยแต่ว่ามันอยากให้ผมอยากให้ตีรู้ไงว่าผมถูกยุ
นี่ไงคะอีกจุดหนึ่งที่เหมือนไอ้ไหลมาก ทุกคนมองผมไม่ดีเพราะผมฟาดคนนู้นผมฟาดคนนี้เพราะผมถูกยุ ถูกอีเหยินยุ กลายเป็นน้ำตาลเปรี้ยวผิดอีก เนี่ยถ้ายังดีกันอยู่นะป่านนี้อีเหยินมันต้องส่งแล้วบอสบอสบอส ผมก็เอาไปฟาดต่อโอ้โหทำไมมันน่าตัวผู้ขนาดนี้วะ กลายเป็นว่าปกติผมเป็นคนดีนะแต่อีเหยินมันยุผมแล้วผมก็ถูกล้างสมองง่ายเหมือนไอ้ไหลบอกว่า โดนล้างสมองถึงได้ด่าไอ้พวยกับอีเถิกไม่ต่างกันเลยค่ะสันดานชาติชั่วกันจริงๆกลายเป็นผมถูกยุอยากให้ FC ได้รู้ว่าผมถูกยุที่จริงผมจะไม่ฟาดใครนะตอนนี้ไม่มีใครส่งอะไรมาให้แต่ผมก็ไปหาคอนเทนต์แต่ก่อนคุณไปหาคอนเทนต์จากเขาคุณสั่งเขาให้คอยดูนั่นดูนี่มีอะไรให้ดูดคลิปมาให้นั่นให้นี่ ผมถูกยุ อ๋อที่นั่งด่าตาชาญยายสมควร นั่งด่าไอ้ไหลเนี่ยเป็นน้ำตาลเปรี้ยวยุใช่ไหม พอกันเลยเห็นไหมคะไอ้ไหลกับไอ้ขาหมูชาติชั่วพอกัน มีหน้ามาพูดด้วยนะว่าเป็นเพราะอีเหยินเนี่ยเข้ามาบงการชีวิตผมเอ้ยมันใช่เหรอ หน้าด้านมากเลยค่ะพูดออกมาแบบนี้ได้เนี่ย มันน่าตัวผู้จริงๆมัน โอ้โห มึงน่าจะเอาผ้าถุงแม่มาปิดหน้าเอาไว้เนาะผ้าถุงอิมาลีแม่มึงเนี่ยจริงๆค่ะ ไม่เข้าใจเลยว่า มาพูดว่าสาวิตรีเวรกรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องวกไปถึงน้ำตาลเปรี้ยวจนได้อยากให้น้ำตาลเปรี้ยวมาฟังและช่วยด่าจิกมันหนักๆหน่อยไอ้ความชั่วความเหี้ยอะไรที่มันเคยทำหนูช่วยเปิดหน่อยเถอะคนจะได้เห็นสักทีว่าไอ้นี่มันชาติชั่วขนาดไหน